สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะคะสำหรับในคลิปนี้เราจะมารีวิว ไอ ดี นั่นเองบอกก่อนนะครับว่า ไอ ดี ผมไม่ได้อยากจะรีวิวนะแต่มีคนขอมาโอเคในเมื่อขอมาก็จัดให้โดยการรีวิวหลักๆนะฮะก็อยากเห็นถึงตัวละครมีเหรียญอะไรบ้างนะครับจัดเซตเหรียญยังไงนะฮะแล้ว Overboost ตอนนี้เอาให้ดูก่อนได้เลยแล้วก็แผนในอนาคตว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่และจะทำอะไรและจะเป็นยังไงต่อไปโอเคมาเดี๋ยวเรามาคุยก่อนอย่างแรกเลยคือตอนนี้อ่า Overboost อยู่ที่เก้าสิบเก้านะครับซึ่งกำลังจะขึ้นอยู่ที่หนึ่งร้อยภายในสี่สิบวันนี้มาจากโดยน้องพยูนนั่นเองนะฮะเดี๋ยวไปที่น้องพยูนสักแป๊บหนึ่งไอ้น้องพยูนเนี่ยตอนนี้ผมขาดแค่ตัวเดียวนะสำหรับสามดาวแล้วก็ซากายอีกหนึ่งตัวซึ่งซากายแรกแต่อีกนานแต่พยูนเนี่ยเก็บอยู่ครับอีกประมาณสี่ร้อยเศษหรือว่าเรียกง่ายๆสี่สิบวันเนี่ยผมก็จะได้แล้วนั่นเองนะพอได้นี้เสร็จปั๊บก็ยาวถึงนี้ได้เลยครับ Overboost จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งโดยทันทีเรียกง่ายๆว่าภายในปีนี้แหละถึงหนึ่งร้อยอย่างแน่นอนนะครับอันดับต่อมานะครับก็ในส่วนของตัวละครเนาะตัวละครจะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้คือตัว อี เอ็กซ์ ทั้งหมดที่มีคือสิบหกตัวเดี๋ยวจะมีสิบเจ็ดตัวแล้วในเร็วๆนี้ก็เรียกง่ายๆว่าไม่เกินสิ้นเดือนนี้ไม่เกินสิ้นเดือนนี้นะครับยังไงก็มีแน่นอนสำหรับนิกะก็คือครบสิบเจ็ดตัวอันนี้เอาให้เคลียร์ถึงจุดนี้ก่อนนะและอันนี้คือตัวละครที่ยังไม่มีนิกะตัดไปได้เลยนะครับเพราะยังไงก็เดี๋ยวสุ่มแน่นอนส่วนอันนี้คือยังไม่มีนะฮะ Legend ก็เหลือแค่ไม่กี่ตัวนะถ้านับกันจริงๆก็สิบเท่าไหร่นะสิบหกประมาณสิบหกตัวครับสิบหก สิบเจ็ดตัวสิบแปดเอาว่าไม่เกินสิบแปดตัวนะครับ Legend ไม่เกินสิบแปดตัวที่ผมขาดนะส่วนที่เหลือก็มีเรียบร้อยส่วนในสี่ดาวเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยแลกอีกทีแต่ว่ายังไม่แลกตอนนี้นะอีกสักระยะใหญ่ๆเนี่ยเป็นประมาณนี้อันนี้คือตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาเหรียญให้ดูต่อเลยแล้วกันนะครับว่ามีเหรียญเซตอะไรยังไงบ้างเซตนี้ก็เป็นในส่วนของกลุ่มหมวกฟางทั้งหมดเนี่ยถ้าใส่กลุ่มหมวกฟางเห็นไหมเนี่ยครับหมวกฟางนะครับเรียบร้อยนะฮะเหรียญแรกคือโจมตีอันนี้คือเลือดส่วนอันนี้คือเกาะไอ้หลังสุดเนี่ยคือเลือดตีเกาะอย่างละสามนะครับหมายความว่าผมมีสองเซตนะก็เป็นไอ้เซตบนเนี่ยคือเซตเลือดเจ็ดสิบเซตล่างคือเกาะเจ็ดสิบสลับกันสามารถใส่ได้ทั้งสองแบบใส่ได้ทั้งเอ่อไอ้ใส่ได้ทุกตัวละครที่เป็นกลุ่มหมวกฟางหมายความว่าอย่างสมมุติว่าถ้ามีซันจิอย่างตอนเนี้ยที่มีมาเนี่ยผมก็สามารถเอาเหรียญเนี้ยใส่ให้ได้เลยโดยที่เหลือเราก็แค่ไปดูว่าอ๋อซันจิมันเน้น def เหรอโอเคถ้าเน้น def ก็ตีสี่เกาะสี่ก็เป็นเซตนี้ได้เลยอันนี้เซตเกาะเห็นป่ะแต่ว่าสมมติสมมติถ้าสมมุติว่ามันเป็นสายอาหมัดแล้วเน้นเลือดเหมือนลูฟี่ อี เอ็กซ์ ที่เป็นเสื้อเหลืองนะครับโอเคงั้นงั้นเราก็มาใส่เป็นเงี้ยเลือดเลือดสี่ตีสี่สลับได้เลยนะครับผมมีไปสองเซตเรียบร้อยก็เป็นเซตสำหรับกลุ่มหมวกฟางเนาะเหรียญบนสุดนี่ไม่นับนะครับเหตุผลเพราะว่าไอเหรียญเนี่ยผมใส่ให้กับตัวดอฟี่แต่เนื่องจากเซตคิที่ดีที่สุดมาแล้วคือเซตนี้ นั่นเองนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำเหรียญนะเอาไว้ชัดก่อนแต่มาแล้วนะครับโอเคนะเดี๋ยวผมค่อยไปเก็บเหรียญ killer ให้เป็นเหรียญสีอีกทีนึงน่าจะเริ่มเก็บในซีซั่นนี้แหละเริ่มเก็บก่อนนะเดี๋ยวพอได้เหรียญสีก็เดี๋ยวทำน่าจะอีกประมาณไม่เกินสองเดือนนะฮะแล้วก็ไอเหรียญพวกนี้เหรียญบาโทคือเหรียญที่ดีสำหรับสายโล่เน้น skill สอง ข้อดีของมันคือเมื่อเพื่อนตายเมื่อเพื่อนตายจะย่น skill สอง หกเปอร์เซ็นต์ โดยทันทีและสายโล่มันตายยากอยู่แล้วผมเลยมองว่าอันนี้ดีครับและมันดีสมมุติว่าถ้าคุณเอาใส่ให้สำหรับตัวคิด คิดอะคิดอะคิดบุกอะครับไอไอตัวโล่แดงอะครับไอเซตเนี้ยก็ใส่ให้กับคิดบุกได้เห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ยก็มันไว้ใส่ได้หลายๆตัวแล้วกันเอาว่าเป็นโล่นะสำหรับโล่นะครับผมเลยเอาไว้แต่เดี๋ยวค่อยทำอีกทีนึงนะยังไม่ทำตอนนี้เพราะว่ามีหลายเซตแต่เหรียญมันไม่พอส่วนอันเนี้ยเซตสองเซตนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับแต่ว่าแค่เอามาให้เพื่อนๆดูว่ามันเป็นเซตไอ้ที่ def ยี่สิบกับยี่สิบสองกับยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ไอ้สองเซตนี้อะนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นประมาณเนี้ย เนี่ยเห็นป่ะ แต่ถามผมเนี่ยผมว่าเซตนี้ดีกว่านะสิบสี่ สิบสี่อะไรเงี้ยอันนี้คือ def เนาะแต่ว่าถ้าเอา def จริงๆเนี่ย ผมให้ยังไงก็เอเนลเพราะว่าเอเนลเนี่ยมันการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่ได้คือ skill หนึ่งกับ skill สอง ยี่สิบ เพราะว่า tag มันเต็มสี่แบบนี้นั่นเองแต่ว่าเป็นเหรียญเซตเก่านะครับอันนี้เลยตอบยากเนาะแล้วก็อันนี้คือเซตที่ผมใช้บ่อยมากๆอย่างตัวฟี่นิกะเดี๋ยวผมก็ใช้นะครับเซตโต้ก็ใช้เบนแม็กแมนก็ใช้แชงเขียวแชงฟ้าใช้หมดเลยครับคือเป็นเซตที่หลายๆตัวมันได้ใช้อ่ะ ไอเซตเนี้ยนะผมเลยมองว่าเป็นเซตที่ควรมีติด ไอ ดี ไว้ส่วนอันนี้ผมทำไปสองชุดนะครับชุดแรกเนี่ยคือของสายโล่ผมใส่ให้กับเซตโต้แต่บังเอิญว่ามีข้อดีเพราะว่าผมใส่ใส่ถูกแล้วอะว่าง่ายๆพอใส่ให้สำหรับสายโล่ได้ทุกตัวเนี่ยข้อดีคือหลังจากนั้นถ้ามีสายโล่ตัวไหนที่เน้นย่น skill หนึ่งเช่นเบนแบ็กแมนก็ได้ยาซอฟก็ได้นะครับหรืออะไรอะไรก็ได้อะขอให้มันเป็นสายโล่เถอะโมเน่ยังได้เลยครับเห็นปะได้แทบทุกตัวนะฮะ แล้วก็เหรียญเซตต่อมาคือสามไคโดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำเซตเหรียญอ่า def สี่ อ่าเดี๋ยวนะเซตแรกคือ def เกาะสี่ตีสี่เลือดหนึ่งกับเซตที่สองนะครับเลือดสามเกาะสองตีสี่ บางคนอาจจะงงเอ้าเดี๋ยวทำไมทำไมเลือดสามวะก็เดี๋ยวใส่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สามช่องครับเดี๋ยวไออีเวนต์เนี้ยภายในสิ้นเดือนนะเดี๋ยวผมก็เอามาใส่อีกช่องหนึ่งละ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวเอามาใส่อีกช่องหนึ่งละและอีกช่องหนึ่งเนี่ยจะได้ตอนต้นปีครบรอบห้าปีเดี๋ยวมันจะมีให้แลกค่อยแลกอีกทีหนึ่งนะฮะหมายความว่ายังไงผมก็ได้แน่นอนก็เวลาเปลี่ยนเหรียญเนี่ยผมจะเปลี่ยนแค่เหรียญแรกเท่านั้น ชัดเจนนะเดี๋ยวผมมีอีกเหรียญหนึ่งที่ผมจะทำก็คือใส่เป็น def สอง แล้วก็เลือดหนึ่ง จบแล้วนะครับ def สองเลือดหนึ่งคือจบละอันเนี้ยก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งนะฮะที่กำลัง ทำอยู่ต้องเก็บเหรียญนะฮะ ส่วนชูลองอันเนี้ยผมเอาไว้ใส่แม่ใหญ่เผื่อมัน buff แม่ใหญ่วิ่งนะฮะแต่ว่าทีเนี้ยจากที่ดู มันก็น่าจะ buff ตอนเดือนสามนะเอาว่าคร่าวๆนะประมาณเดือนสามปีหน้านะครับอืมส่วนนี้เป็นเหรียญริมนะฮะซึ่งเอาใส่ยามาโตะสองเหรียญและยังไม่ได้ปั่นเวลร้อยดังนั้นเลยยังไม่ได้ทำเหรียญที่สาม นั่นเองนะฮะส่วนยามาโตะผมใส่เป็นเกาะสี่เลือดสี่ตีหนึ่งเพราะเล่นริมไงแต่ว่าถ้าไปใส่เล่น damage ผมก็จะใส่เป็นสำหรับเซตนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะว่า อ่าไอเซตเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นเซตหมัดครับแต่ว่าใส่ยังไม่สุดนะเพราะว่าไม่ไม่มีออฟเหรียญนะฮะเห็นปะ แต่ไอโจมโจมตีเนี่ยเหรียญแรกได้ละแต่เหรียญอื่นๆยังไม่ได้ครับเพราะว่าไม่มีออฟ นั่นเองเอาให้เคลียร์นะคือส่วนส่วนใหญ่ผมมีโยกแทบหมดแล้วอะ <laughs> ว่ากันง่ายๆนะส่วนอันนี้เป็นเหรียญของแชงค์นะครับใส่เหรียญสีไปแล้วเนี่ยผมแดงนะครับก็เกาะสี่ตีสี่เลือดหนึ่งนะฮะสำหรับแชงค์ส่วนแชงค์เล่นได้ทั้งสองตัวเลยครับทั้งแชงค์เขียวทั้งแชงค์อะไรนะแชงค์เขียวแชงค์ฟ้าได้หมดนะครับส่วนอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับเอาไว้เฉยๆ ยังจัดเซตอยู่ครับ อ่ามีอ่าแล้วก็มงดอครับมงดอ อันนี้เป็นอีกเซตหนึ่งที่กำลังจะทำในอันดับต่อไป นะครับแต่ว่าขอทำ อ่าโล่ให้ในกาเสร็จก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้คือเซตโล่ต่อไปที่ผมจะทำนะทำโยกทุกตัวนะครับแล้วก็อันนี้คือเซตที่ก่อนหน้านี้เคยเล่นเอาไว้นะฮะ อ่าเป็นในส่วนของ สายวิ่งที่ดึงธงเร็วที่สุดแต่ประเด็นคือณปัจจุบันไม่ได้ใช้แล้วเคยคิดที่จะทำแต่ไม่ได้ทำแล้วเหตุผลเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยทำสามไคโดหรือว่าเป็นเซตนี้ คุ้มกว่าสามไคโดเน้น skill หนึ่งอันนี้เน้นสายวิ่ง skill สอง ทำแค่สองเซตเนี้ยใส่ได้ทุกตัวในเกมนะครับแต่ว่าต้องทำเป็นสองเซตนะอย่างที่บอกนะครับเช่นอย่างสามไคโดก็ บอกไปเมื่อกี้ตีสี่เลือดสี่อะไรเงี้ยส่วนอีกเซตหนึ่งก็เลือดเลือดสี่ตีสี่สลับกันทำเป็นสองชุดนะครับเพราะว่าคุณจะได้ใส่ให้กับตัวละครได้หลากหลายตัวแค่นั้นเองอันนี้คือในส่วนของเหรียญนะครับแล้วก็ส่วนของเพชรเพิ่มมีคนถามว่าผมจะเอาไปเปิดอะไรบ้างนะฮะในส่วนของเพชรเนี่ยหลักๆอย่างที่บอกนะครับหลายๆคลิปเลยเอาไว้เปิดแค่ อี เอ็กซ์ เท่านั้นอันนี้คือส่วนสำคัญ เพชรจบที่เท่านี้นะไม่มีอะไรพูดเนาะแล้วก็ในส่วนของทุกวันเนี่ยผมแลกตัวอะไรบ้างนะครับอันนี้เอาให้ดู Legend เนี่ยผมแลกอยู่ที่ประมาณนี้ โอเคไหมมีโฮดี้มีจินเบแต่ว่าไอ้ส่วนของจินเบกับลูฟี่เนี่ย แลกให้ครบถึง หนึ่งพันสองร้อย และหยุดแลกโดยทันทีนะครับเป็นยังไงอ่ะ เนี่ยครับให้ถึง หนึ่งพันสองร้อย หมายความว่าอีกกี่กี่วันวะ หนึ่งร้อยละยี่สิบวันอ่ะหนึ่งร้อยละยี่สิบวันนะครับก็ประมาณไม่เกินห้าสิบวัน ประมาณนะไม่เกินไม่เกินนี้น้องพยูนก็สี่สิบวันใช่ไหมก็ได้ overboost แล้วอีกไม่เกินห้าสิบวันก็จะได้จินเบ กับลูฟี่มันใกล้เคียงกันนะครับพอถึง หนึ่งพันสองร้อย แล้วหยุดแลกโดยทันทีส่วนเศษที่เหลือนะครับหลังจากที่ผมไม่ได้แลกจินเบกับลูฟี่แล้วผมจะเอาไปแลกอะไรต้องคุยกันตามตรงนะครับว่าหลังจากไอตัวละครพวกนี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาเริ่มไล่เก็บตัวสี่ดาวแล้วครับเพราะอะไรเหตุผลเพราะว่าจะทำในส่วนของบูธสามนั่นเองนะฮะเพื่อดันให้ซับมันถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยอันนี้คือตัวละครที่ผมแลกกันนะต้องมีอาภูนะครับเนี่ยมีโอโรบิแล้วก็นามิสามตัวแค่นั้นเองแล้วก็สิ่งที่ต้องแลกต่อไปก็มีในส่วนของลูฟี่นะครับแต่ว่าเป็นฟี่บาวแมนนะฮะแล้วก็เนี่ยเนี่ยไอ้บาวแมนเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องแลกนะครับแล้วก็ ฟรีบุกทั้งสองตัวเลยหรือเรียกง่ายๆครับ ไปที่ sup สีเขียวก่อน คือตอนนี้ผมทำ sup เขียวก่อนนะครับ เนี่ยแหละ sup เขียวเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้สี่ไอ้ไอ้สามตัวเนี้ยเป็นตัวละครสี่ดาวซึ่งผมแลกได้ ส่วนไอ้ลูฟี่เนี่ยสามดาวไปแล้ว แต่ยังไม่ยัดนะ แต่ยังไม่ยัดนะครับ เพราะว่าเผื่อโคล่าไว้อัพตัวอื่นก่อน แล้วก็โซโลผมไม่อัพด้วย เพราะว่าเปิดนิกะ ไอเนี่ยผมอัพไปแล้ว อัพไปแล้วต้องเอาให้ชัดนะ แต่ผมไม่อัพแล้วครับ เหตุผลเพราะว่ามีนิกะมา แล้วนิกะเป็นโซออน แล้วก็เป็นโล่ด้วย หมายความว่าถ้านิกะวันใดวันหนึ่งสมมตินะสมมติถ้าผมเปิดได้นิกะเนี้ยอ่ะมันเวลร้อยเลย วันใดวันหนึ่งมันเล่นไม่ได้นิกะก็จะลงมาแทนโซโลโดยทันที เคลียร์ไหมเคลียร์ไหมเนี่ยเคลียร์เลย ดังนั้นเวลาที่จะเล่นหรือก่อนอัพควรคิดว่ามันเป็น sup ไปเลย เนี่ยคือสิ่งที่ผมจะทำนะ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวก็น่าจะถึงร้อยเจ็ดสิบถามว่ากี่วันใช่ไหมก็น่าจะประมาณร้อยวันครับ เหตุผลง่ายๆเลยเพราะว่าไอ้บูธสาวเนี่ยมันต้องเก็บไปอีกหนึ่ง หนึ่งร้อยวันอ่ะอีกหนึ่งร้อยวันนะครับ ก็ ต้นปีป่ะประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยเดี๋ยวก็น่าจะได้แล้ว แล้วก็ในเหตุผลที่ว่าทำไมผมทำสีเขียวก่อนเนี่ย ไอตอนเนี้ยมันเป็น meta เขียวก็จริง แต่จริงๆโดยดั้งเดิมเนี่ยไอตอนเนี้ยมันต้องเป็น meta น้ำเงิน ปัญหาคือว่าพอมันสีเขียวปุ๊บต้นปีผมผมเลยมองว่าน่าจะมีสีเขียวมาอีก โอเคป่ะเพราะสีเขียวมันมาแค่ตัวเดียว โอเคป่ะมันมาแค่ตัวเดียวเว้ยเออจริงๆมันเป็น meta น้ำเงินนะ ก็คือยามาโตะ คิดรอ อ่าแต่ว่าเสือกมีนิกะมาเสริม ดังนั้นไอ้ต้นปีเนี่ยไม่สีเขียวก็สีแดงครับสองสีแน่นอนแต่สีเขียวมันเล่นได้ยาว ดังนั้นผมเลยว่าทำเขียวก่อน แค่นั้นเอง ส่วนสีอื่นผมยังไม่แลกนะครับ ก็เล่นได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปนะ มันได้เมื่อไหร่ผมก็แลกเมื่อนั้นอ่ะ อันเนี้ยเลยยังไม่แลกนะครับ แลกสีเขียวก่อนเป็นหลัก อันเนี้ยคือสิ่งที่จะทำในอนาคต เนาะก็รีวิว ไอ ดี ก็น่าจะครบๆประมาณนี้แหละเนาะมีเหรียญมี main มี sup ใช่ไหมเนี่ยส่วน sup ก็เป็นประมาณนี้ของทุกสีนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้โซโลอยู่นี่นะครับเมื่อกี้เพิ่งเอาลงไปเล่นนะเนี่ยเนี่ยจะเป็นประมาณนี้เป็นประมาณนี้ ก็ ไอ ดี ทั้งหมดมีเท่านี้สำหรับการรีวิวนะฮะคนขอมาก็เลยทำให้ดูแล้วแลกอะไรบ้างก็เอาให้ดูครบนะครับใน ไอ ดี ก็มีเท่านี้แหละครับ